เหมือนทุกคนมาแล้วต้องนั่งนะครับ เดี๋ยวผมก็นั่งด้วย แต่ว่าบรรยากาศก็น่าจะชิวๆ เพราะว่าหัวข้อนี้ต้องบอกว่าเป็นหัวข้อที่ ค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงอยู่ใน Facebook ในช่วงของการมีการอะไรนะครับ ประกวดนางสาว Miss Universe อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นนะครับ แล้วก็ เป็นคำถามที่ตัวแทนจากประเทศไทยได้รับคำถามนี้มาว่าคือ ระหว่าง Privacy กับ Security ตรงนี้เนี่ย จะเลือกอันไหน คราวนี้เนี่ย ในส่วนของตัวด้วยสายงานของที่ผมทำมาเนี่ยครับ มันเกี่ยวข้องกับทั้งสองอย่าง เกี่ยวข้องกับทั้งสองอย่างยังไงนะครับ ผมขอกล่าวเกริ่นไป ต้องกดทางไหนนะครับ ชี้ไปข้างหน้าหรือเปล่านะครับ โอเค ขออนุญาตครับ คราวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าคือ ที่ ถามว่าทำไมมันถึงเกี่ยวกับผมทั้งคู่นะครับ เพราะว่าในส่วนของการที่ผมเนี่ยครับ ตอนเรียนมาเนี่ยเรียนเกี่ยวกับในส่วนของสาย security มาโดยเฉพาะก็คือตัว information security นะครับ แล้วก็เผอิญได้ไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับพวก national security ด้วยที่กองทัพไทยตรงนั้นนะครับผม มันก็เลยกลายเป็นว่าคือ เรา ผมเองเนี่ยครับ คลุกคลีกับในส่วนของทั้ง information security แล้วก็ national security ด้วย แต่ในขณะเดียวกัน พอผมไปทำงานทางด้าน security เนี่ย ผมเองเนี่ยก็สร้างเหรียญของตัวเองเหมือนกัน เหรียญตัวเนี้ยชื่อว่า Z Coin เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าคือสร้างโดยคนไทย แล้วก็ตอนนี้ก็ติดอยู่top 100อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จาก 5,000 กว่าเหรียญทั่วโลก ซึ่ง Z Coin เนี่ยเป็นเหรียญที่เน้น privacy เป็นหลัก มันก็เลยกลายเป็นว่าคือหัวข้อที่ผมพูดถึงเนี่ยว่าคือ security versus privacy เนี่ยมันเป็นหัวข้อที่ผมมองว่าคือผมน่าจะ ดีเบตหรือให้คำตอบให้ทุกคน เหมือนกับว่าคือ ได้ข้อมูลมากที่สุด แล้วก็ไปตัดสินใจเพิ่มเติมต่อได้ตรงนั้นนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปสไลด์ถัดไปเนี่ย ซึ่งมันจะเป็นในส่วนของตัว detail ว่าคือ security คืออะไร privacy คืออะไร ผมขอถาม audience ในที่นี้ก่อน เพราะว่าผมไม่อยากให้เป็นในส่วนของการสื่อสารทางเดียว อยากให้เป็นการสื่อสารสองทางมากกว่า คำถามแรกที่ผมจะถามนะครับ ผมแค่ขอยกมือแค่นั้นไม่ต้องตอบก็ได้นะครับ ที่บ้านใครไม่มีรั้วบ้างครับ ยกมือหน่อย ไม่มีทุกคนมีรั้วหมดที่บ้านทุกคนหรือที่คอนโดก็มีรั้วมี เขาเรียกว่าผนังกั้นอยู่หมดถูกไหมครับผม ซึ่งถามว่าแล้วคำถามตัวเนี้ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับ security แล้วก็ privacy ผมคำถามต่อมาก็คือว่าไอตัว ผนังกั้นเนี่ย หรือกำแพงเนี่ย มัน represent มันแสดงถึง security หรือ privacy ครับ มีใครพอจะให้คำตอบได้บ้างไหมครับ อันนี้ไม่ได้มีผิดมีถูกนะครับ ผมกำลังพูดถึงว่าคือ เรามา พูดใน general idea กัน discuss กัน แล้วก็ ผมอยากให้เหมือนว่ากลับไปแล้วได้มี เขาเรียกว่าครับ ความรู้ขบคิด ต่อ ไปตรงนั้นนะครับ มีใครมี อยากจะตอบบ้างไหมครับ กำแพงบ้านเนี่ย แทน security หรือแทน privacy ครับ ทั้งสองอย่าง มีคนบอกว่าทั้งสองอย่างนะครับ มีคนเห็นต่างไหมครับ ไม่มี โอเค งั้นเอาเป็นว่าเรากำลังพูดถึงว่ากำแพงบ้านเนี่ย แทนทั้ง security แทนทั้ง security และก็แทนทั้ง privacy นะครับ คราวนี้เนี่ย เรามาดูความหมายของตัว security กับ privacy ก่อน อันนี้ผมข้ามไปก่อนนะครับ เพราะผมพูดถึงไปแล้วว่าคือ Z Coin ทำเกี่ยวกับพวกเหรียญที่เน้น privacy ก็คือเหรียญที่ทำธุรกรรมแล้ว เขาเรียกครับ track ไม่ได้ว่าใครเป็นคนส่งหรือคนรับตรงนั้นนะครับผม ตรงนี้เวลาจะชี้นี่ต้องตรงนี้หรือเปล่า ตัวนี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่ลำดับที่ 80 นะครับ เคยขึ้นไปประมาณที่ 50 ตัว Z Coin นะครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนในที่นี้รู้จัก Bitcoin อยู่แล้วว่าคือในโลกนี้คริปโตเคอเรนซีไม่ได้มีแค่ Bitcoin อันเดียวมีสกุลอื่นด้วย นะครับ อันนี้เป็นความรู้เข้าใจว่าทุกคนเข้าใจหมดอยู่แล้วจาก session ที่ฟังมาหลายๆ session นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวสตางค์เดี๋ยวผมพูดถึงตัวสตางค์คงไม่ได้มาขายสตางค์มาก คงมาพูดถึงในส่วนหัวข้อตัว security กับ privacy เป็นหลักนะครับ แต่ว่าตัวสตางค์เองเป็นในส่วนของกระดาน เทรดคริปโตที่ต้องบอกว่าเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย เพราะว่า เราตั้งมาหลังจาก BX แล้วก็ BX ปิดไปนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าคือเราก็เป็นกระดานเทรดที่เก่าแก่ที่สุดณปัจจุบัน แล้วก็ เป็นล็อตแรกที่ได้ในส่วนของ license จากกลต จริงๆ คือเราเป็นคนที่ทำให้มี license เกิดขึ้นมา เพราะว่าเราไปช่วยทำ ในส่วนของตัว ICO ของ JFIN ของบริษัท JMart ตรงนั้นนะครับ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าคือต้องมีรัฐบาลมาควบคุม มันก็เลยกันว่าคือสุดท้ายคือด้วยพรบสินทรัพย์ดิจิทัลที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นเพราะว่าคือเรา เริ่มริเริ่มไอเดียให้มีการทำ ICO เกิดขึ้นในประเทศไทย ตรงนั้นนะครับผม อ่ะโอเค ต้องบอกก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ธุรกิจส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบดิจิตอลกันหมดเรียบร้อยแล้วครับ หมายความว่าคือ ทุกคนพูดถึงในส่วนของตัว disruption digital transformation อะไรพวก keyword ที่เป็น buzzword อะไรก็ตามแต่ที่เราพูดถึง blockchain machine learning AI อะไรก็ตามแต่ 5G IoT จะเห็นว่าคือพวกนี้เราพิจารณาว่าเป็นในส่วนของตัว digital business ทั้งหมดนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการ transform จาก traditional business ที่เป็นลักษณะออฟไลน์มาเป็นออนไลน์ซะมากกว่า ถามว่า ธุรกิจที่เป็นแบบออฟไลน์มีอยู่ไหมมีนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการไฮบริดระหว่างออฟไลน์และออนไลน์ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่าง การขายของถามว่า คนขายของก็ขายของหน้าร้านไป แต่ในขณะเดียวกันก็ไปขายของอยู่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้ ถูกไหมครับ อันนี้มันเป็นการไฮบริดระหว่างออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ แต่ว่า คนที่ธุรกิจส่วนมากในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นลักษณะออนไลน์ซะมากกว่านะครับผม ตัวนี้เรามาถึงนิยามแล้ว นิยามของ security นะครับ อันแรกเลยเนี่ยครับเขาบอกว่า security เนี่ย มันเป็นในส่วนของตัว freedom เหมือนกับเป็นในส่วนของ freedom ที่ คอยป้องกันจากภายนอก freedom หมายถึง ผมจะแปลเป็นภาษาไทยยังไงดี ความเป็นอิสระ ที่ปกป้องจาก บุคคลภายนอกนะครับผม แล้วก็คราวนี้เนี่ย นอกจากนั้นเนี่ยตัว security เองเนี่ย ก็ เป็นเสมือนกับความปลอดภัยจาก สิ่งที่จะมาทำร้ายเรา อันนี้คือความหมายของตัว security นะครับผม ซึ่งพอเรามาพูดถึงในส่วนของตัว security ตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องมีในส่วนของ แล้วเราจะกันได้ยังไง มันก็ต้องมีในส่วนของตัวพวก protective measure นะครับ ว่าคือจะทำยังไง ว่าเราจะกันให้คน ไม่ให้เราตกอยู่ในอันตรายได้ยังไงนะครับผม แล้วก็เราจะ protect ไม่ให้คนที่ไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาใช้งานได้ยังไงไอ้ตัวนี้คือ security นะครับ ซึ่ง เวลาที่เราพูดถึง security เนี่ยครับ จำง่ายๆที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าคือมันจะมีหลายความหมายแต่ security หลักๆ ที่ จะทำให้ทุกคนจำได้ผมว่าในที่นี้เนี่ย เวลาที่จำ security objective คืออะไรคือ CIA CIA ในที่นี้ ไม่ใช่องค์กร ของหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาที่มีอยู่ในข่าว มีอยู่ในทีวีแบบนั้นนะครับ CIA ในที่นี้ มันมีความหมายนะครับ ย่อมาจากอะไร อย่างแรกนะครับตัว C ตัวแรกคือ confidentiality นะครับ คือ การที่ทำยังไงให้ข้อมูล ของเรา เป็นความลับ แล้วให้คนอื่นเข้าไม่ได้ ไอ้นี่คือ C ตัวแรกนะครับ confidentiality นะครับผม ส่วนประกอบของ security ประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ C คือ confidentiality อันที่ 2 integrity integrity คืออะไรครับ integrity คือ เราจะมั่นใจได้ยังไงว่า ข้อมูลที่เราเก็บ ที่ไม่ให้คนอื่นเข้าถึงเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงอยู่ มันยังเป็นข้อมูลดั้งเดิมอยู่ ตัวนี้คือตัว integrity นะครับ หรือตัว I แล้วตัวสุดท้ายคือตัว A นะครับ availability ก็คือว่า เมื่อเราอยากจะเข้าถึงข้อมูลตรงนี้เนี่ย เราต้องสามารถที่จะเข้าถึงได้ตลอดเวลา จะเห็นแล้วนะครับว่าคือองค์ประกอบ objective ของตัว security เนี่ยครับประกอบไปด้วย 3 ส่วน เพราะส่วนมากเราจะเข้าใจว่า security คือ confidentiality เหมือนกับปกปิดไม่ให้คนอื่นเข้าถึง ไม่ใช่นะครับ security ประกอบไปด้วยองค์ประกอบ 3 ส่วนคือ confidentiality integrity แล้วก็ availability ถึงตรงนี้มีคำถามไหมครับ เคลียร์นะ ผมจะไปต่อเพราะว่าคราวนี้เนี่ย เราจะมาดูนิยามของตัว privacy เนี่ยครับ ตัว privacy เนี่ยถามว่า มันต่างอะไรกับ security ล่ะ เพราะว่าถ้าย้อนกลับไปถึงกำแพงตอนต้นกำแพงบ้าน มีคนตอบผมว่าคือมัน represent ทั้ง privacy แล้วก็ทั้ง security ถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ย ตัว privacy ในที่นี้นะความหมายของมันนะครับก็คือว่า เรามี freedom จากคนที่จะเข้ามาดูข้อมูล หรือคนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาดู หรือมา surveillance หรือเหมือนกับมาดูข้อมูลโดยที่เราไม่ได้รับอนุญาตตรงนั้นนะครับ อันนี้คือ privacy ซึ่ง คราวนี้เนี่ยครับ ไอ้นี่คือความหมายที่ ค่อนข้างที่จะชัดเจนที่สุดว่า privacy เนี่ย มันเป็นเหมือนกับ พื้นฐาน คล้ายๆกับ human rights ของมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว เพราะทุกคนมี ความลับอยู่แล้ว ผมมั่นใจว่าในที่นี้เนี่ยทุกคนมีความลับของตัวเองที่ไม่ได้บอกกับเพื่อน ไม่ได้บอกกับพ่อ ไม่ได้บอกกับแม่ เพราะ หนึ่งอาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่แต่สำหรับผม ผมมองว่าคือ มันเป็นในส่วนของ privacy ของผมที่ผมจะบอกอีกคนนึงเพราะผม trust เขาผมถึงบอก หรือมันจะเป็นจะต้องบอกนายผมเลยบอก แต่ผมไม่จำเป็นต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกพ่อกับแม่ ถูกไหมครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ย ในส่วนของตัว privacy เนี่ย มันเป็นในส่วนของเหมือนกับ core principle เป็น right ของแต่ละคนที่มีอยู่แล้ว แล้วคราวนี้เนี่ย มันก็กลับมาที่ประตูที่ผมพูดไปถึงตอนต้น หรือในส่วนของกำแพงบ้านที่ผมพูดไปตอนต้นว่า เวลาที่เราพูดถึงกำแพงบ้านหรือประตูเนี่ย เรามักจะ พูดหมายถึงว่าเป็น privacy แต่ว่าถามว่าแล้วมันมี security ไหมมี แต่ security ในที่นี้มันไม่ใช่ security ที่เป็นแบบว่าคือ การคนที่แบบ สมมติว่าเป็นผมขออนุญาตนะครับ เป็นทหารหรือตำรวจเข้าไปไม่ได้ ถูกไหมครับ แต่อย่างน้อยมันกันบุคคลที่ เราไม่ต้องการให้เข้าไป ไปสอดส่อง ไปชะโงกดู หรือเพื่อนข้างบ้านไปชะโงกดูได้ อันนี้คือในส่วนของตัวอย่างน้อยคือตัว privacy เนี่ยมัน represent อยู่ แต่มันไม่ได้หมายความว่าคือ security มันต้อง 100%แต่มันรวมอยู่ด้วยกันอยู่ นะครับผม ประตูบ้านถามว่าคือถ้า ตรงนี้เนี่ยเรามีประตูบ้านไว้ทำไม เรามีกำแพงไว้ทำไม เพราะเราไม่อยากให้คนอื่น รู้ว่าคืออยู่ในบ้านเราทำอะไรอยู่ เรากินข้าวอยู่ก็ได้ เราอาบน้ำอยู่ก็ได้ ถามว่าเราทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า เปล่า แต่คือเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราทำอะไรอยู่ ถูกไหมครับ แต่ถามว่าคือมันปลอดภัย100%หรือเปล่า มันมี security ไหม มี security แต่มันก็ไม่ได้ปลอดภัย 100%นะครับ มันก็เลยกลายเป็น combination ระหว่างตัว privacy กับ security ที่ไปด้วยกันอยู่ คราวนี้เนี่ย พอมาพูดถึงคำถามว่า อ้าว แล้ว พอมีในเรื่องของตัว national security กับ privacy เนี่ย คุณจะเลือกอันไหน คำถามที่เป็นของถาม Miss Universe ตรงนั้นนะครับ แต่เขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็น national security นะครับ แต่คือ จากคำถามมัน อนุมานได้ว่าคือ national security กับ privacy ของบุคคล เราจะเลือกอันไหนมากกว่ากันนะครับผม ซึ่งคราวนี้เนี่ย ตรงนี้เป็น definition ที่ผมได้กล่าวไปหมดแล้วแหละ ว่า ในส่วนของตัว security ตรงนี้ ผมยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของตัว national security นะครับ เพราะผมคงไม่กล้าไปเถียงทั้งทหารแล้วก็ตำรวจ เพราะว่าทุกคนทั้งทหารทั้งตำรวจมองว่าคือ national security คือ first priority อยู่แล้วที่มาที่เหนือ privacy ของบุคคล อันนี้ผมเข้าใจว่ามี ทางตำรวจนั่งอยู่ด้วยตรงนั้นนะครับผม ซึ่งคำตอบก็น่าจะคือใช่ ไม่มีทางที่จะตอบว่าไม่ใช่อยู่แล้วตรงนั้นนะครับผม ซึ่งคราวนี้เนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว พอเรามาพูดถึงในส่วนของ information security มันจะหลาย ๆ security นะครับ national security แน่นอนทหารตำรวจให้ความสำคัญเป็น first priority แต่ถ้าเป็น information security เนี่ยที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ย ซึ่ง มันอาจจะเกี่ยวข้องกับ national security หรือไม่เกี่ยวข้องเนี่ย สมมติว่าถ้ามันไม่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยมันเป็นในส่วนของข้อมูลของบริษัท ผมยกอย่างนะครับ แบบนี้เนี่ย คือ มันไม่ได้ถือว่าเป็นถ้าบริษัทนี้ไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศชาติมากมายเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นในส่วนของ information security ทั่วๆไปถูกไหมครับผมแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย security information security ในที่นี้เนี่ยก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เก็บข้อมูลให้เป็น confidentiality ไม่ให้คนอื่นเข้าถึงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยครับ พอมาพูดถึงใน privacy เราจะพูดถึงว่า แน่นอนครับ ข้อมูลที่เราไม่อยากให้เข้าถึงเนี่ยเราจะเริ่ม specific ลงไปแล้วว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคล เป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ บริษัทนั้นๆ เพราะว่าคือเรากำลังพูดถึงว่า security ภาพกว้างเนี่ย information security เนี่ยมันเป็นระบบทั้งหมดใหญ่ๆ แต่พอมาเป็น privacy เนี่ยเราจะเจาะจงไปเลยครับว่าคือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวฉันนะ ฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้ หรือข้อมูลระบบตัวนี้ที่ฉันไม่อยากให้คนอื่นรู้ หรือเพราะว่าถ้ารู้ไปบริษัทคู่แข่งก็อาจจะเอาไปลอก ทำได้ ตรงนี้ครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าคือ จะเห็นว่า Privacy จะเกิดขึ้นได้ จะต้องมี security ด้วย ถูกไหมครับ อันนี้พอเห็นภาพนะครับ ก็คือว่าเราจะมี privacy เกิดขึ้น มันต้องมีพื้นฐานของ security ขึ้นมาก่อน เราไม่สามารถจะมี privacy โดยไม่มี security ได้ แต่ เรามี security เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่มี privacy อันนี้มีคนงงไหมครับ ไม่งงนะผม โอเค ตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อน ข้ามไปคร่าวๆเพราะผมมองว่าคือ ส่วนมากมันจะเป็นการอธิบายที่ผมได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยมาที่ตัว ข้ามไปให้หมดเลย ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ ผม จะถามทุกคนในที่นี้สมมติว่าทุกคนเนี่ยเป็นกกต อันนี้ผมไม่ได้โยงเข้าการเมืองนะครับ แต่เพราะเวลาผมมีอยู่แค่ 15 นาที ผมก็เลยต้องโยงเข้ามาที่ตัวอย่างเลย เพราะว่าด้วยเหตุผลของเรื่องเวลา เพราะว่าผมคงไม่ไปพูดถึงในเรื่องของ definition มาก เพราะทุกคนเข้าใจอยู่แล้วว่า จะมี privacy ได้ต้องมี security เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ แต่ จะมี security ได้ไม่จำเป็นต้องมี privacy กลับมาที่แล้วมันเกี่ยวกับบล็อกเชนยังไง คราวนี้เนี่ย ทุกคนในห้องที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้ ถ้าผมให้เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้ง ควบคุมการเลือกตั้งเนี่ย แล้วใช้บล็อกเชนในการเลือกตั้งเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น กกตที่นั่งอยู่ตรงนี้ ต้องการ security หรือต้องการ privacy ครับ ต้องการ privacy ถูกไหมครับ เพราะอะไรครับถึงต้องการ privacy โอ้โห เป็นคำตอบที่สุดยอดมากครับ เพราะว่า เราอยากโหวต คนที่เราอยากโหวตจริงๆ ถูกไหมครับ เพราะว่าถ้าเราออกแบบระบบ voting โดยใช้บล็อกเชนขึ้นมา แล้วกลายเป็นว่าผู้สมัคร ระบบนี้มี security ดีมากเลย แฮ็กก็ไม่ได้ แก้ไขข้อมูลก็ไม่ได้ แต่เผอิญคนที่เป็นกกตหรือคนที่เป็นผู้สมัครรู้ว่าเราเลือกให้ใคร นั่นหมายความว่า freedom ในการเลือกตั้ง จะหายขึ้นไปจะหายออกไปทันที เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในส่วนของแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย เวลาที่ตัวนี้เป็นข่าว ที่ผม ดึงมาจากในส่วนของ BBC นะครับ ที่เขาใช้ในส่วนของตัว เทคโนโลยี Z Coin ไปใช้ในการเลือกตั้งในประเทศไทยนะครับ ที่เป็นการเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุด ในโลกแล้วนะครับ ผมต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลกณปัจจุบันแล้ว ก็คือว่า ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการเลือกตั้ง เพราะต้องการ 1 security คือ ข้อมูลของคนที่มาเลือกเนี่ยต้องไม่ถูกแก้ โดยคนทำระบบ นะครับผมยกตัวอย่างกลับไปที่การเลือกตั้งปกติก่อน เราเข้าคูหา เรากากบาทใส่หีบ อย่างแรกเราเอาหีบขนกลับมาที่ศูนย์กลางนับคะแนนสมมุตินะครับ เรารู้ได้ยังไงครับว่าหีบไม่โดนสับเปลี่ยน อันนี้คำถามแรกนะครับ นั่นหมายว่า security ถ้าเป็นแบบเดิมเนี่ยมันมีช่องโหว่อยู่ แล้วถ้าเราจะออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนที่ทุกคนว้าวกับมันมากนะตอนนี้เนี่ย ให้มาทำระบบโหวต โดยที่โหวตผ่านบล็อกเชน แล้วก็นับคะแนนได้ทันทีเลยเนี่ย แล้วทุกคนก็เชื่อว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเป็นเทคโนโลยีที่ security ดีที่สุดในโลกณปัจจุบันไม่มีใครเข้าไปแก้ไขข้อมูลได้ มันมี exception case นะครับ แต่ผมไม่พูดถึงตรงนั้น แต่ผมบอกว่าคือโอเค มันเป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนมั่นใจว่าเชื่อถือ trust กับมัน คราวนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราโหวตไปแล้วเนี่ย แล้วทุก transaction เนี่ยที่เราโหวตเนี่ย คนอื่นเห็นหมด เหมือนที่เวลาที่ Bitcoin Blockchain เวลาที่เราทำธุรกรรมเนี่ย เราส่ง Bitcoin หาคนอื่น คนที่ไม่เกี่ยวข้องก็เห็นหมด อะไรจะเกิดขึ้นครับ มันจะกลายเป็นว่าหัวคะแนนรู้ว่าฉันให้เงินคุณไปโหวตนายคนนี้ แล้วทำไมคุณไม่โหวต เกิดการเฉ่งกันทีหลังแน่นอนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณมากครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าเรื่อง privacy ในการ voting เนี่ยผ่านบล็อกเชนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ แล้วเราจะทำยังไงให้มันมี privacy นะครับผม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าทางพวกผมเองนะครับ ตอนที่ไป implement ให้เนี่ย เราก็เอาเทคโนโลยีของ Z Coin เนี่ยแหละครับ ที่แทนที่จะเป็นส่งเป็นเงิน แต่เราก็เอามาเป็นส่งคะแนนเสียงโหวตแทน ว่าคุณจะโหวตให้ใครก็ได้ แต่คนที่ดูแลระบบ แม้แต่กระทั่งพวกผมเองเนี่ยที่เป็นคนทำระบบขึ้นมาเนี่ย ก็ track ไม่ได้ว่าคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งโหวตให้กับผู้สมัครคนไหน รู้แค่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามานับคะแนนบนบล็อกเชนนะครับ ที่เป็นแบบ real time หรือเลือกเสร็จแล้วเนี่ย จริงๆ ไม่อยากให้นับคะแนนแบบ real time นะครับ เพราะว่าข้อเสียคือมันจะมีการ misleading ว่าคือฉันไม่ไปโหวตแล้ว เพราะว่ายังไงไปโหวตคนนี้มันก็ชนะ เพราะฉะนั้นคือเราจะไม่ทำการนับคะแนนแบบ real time เราจะทำการนับคะแนนหลังจากที่การโหวตเสร็จแล้ว เพราะว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนมันทำได้อยู่แล้ว ก็คือไล่ข้อมูลที่อยู่ในบล็อกเชนแล้วก็มานับดูเลย แล้วเราก็จะรู้ได้ว่าแคนดิเดตหรือผู้สมัครคนไหนมีคะแนนมากที่สุด จะเห็นว่าเปลี่ยนจากการที่ส่งเงิน แต่เป็นการส่งคะแนนแทน อันนั้นหมายถึงกี่นาทีนะครับ มองไม่เห็น หมดเวลาแล้ว อ๋อโอเคครับ ไม่เป็นไร ผมขออีกไม่เกิน1นาที คราวนี้เนี่ยครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าคือ พอเราเอาใช้เทคโนโลยีบล็อก Z Coin มาเนี่ยครับ มันเลยทำให้เกิดการเลือกตั้งที่ทุกคนอยากจะโหวตใครก็ได้ และ track ไม่ได้ด้วย แล้วก็แก้ไขข้อมูลไม่ได้ด้วย เพราะมันมีในส่วนของ security และ privacy ไปด้วยกันนะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของเวลาอันนี้ที่ผมให้ดูนะครับ เป็นในส่วนของการที่ตอนที่พวกผมไปอธิบายว่าเราทำในส่วนของการโหวตยังไงที่ NASDAQ เชิญไปพูดตรงนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ข่าวก่อนนั้นไปออกที่ BBC นะครับผม ซึ่งเราก็ไปอธิบายว่าคือเราทำยังไงให้มันมีในส่วนของ security แล้วก็มี privacy ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ผมต้องบอกว่า ในส่วนของ ถ้า มีคนให้เลือกระหว่างตัว security กับ privacy แล้วเนี่ยครับ ผมคงเลือกในส่วนของ privacy มากกว่า เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่า ถ้ามี privacy นั่นหมายความว่ามันมี security เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อันนี้ทุกคนพอมองเห็นภาพไหมครับ เพราะผมพูดไปตอนต้นว่า คุณจะมี privacy ได้ คุณต้องมี security เกิดขึ้นมาก่อน คุณไม่สามารถที่จะมี privacy โดยที่ไม่มี security ได้ เหมือนประตูบ้าน เหมือนกำแพง ที่ คุณจะมี privacy ได้ คุณต้องมี ประตูบ้านหรือกำแพง แล้วมันก็ provide ในส่วนของ security ด้วย ผมหวังว่า session นี้น่าจะให้ คำตอบ แล้วก็คือให้เหมือนกับว่าทุกคนไปคิดเพิ่มเติมได้ในส่วนของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชน ที่ในส่วนของตัว security แล้วก็ privacy ครับผม ถ้ามีคำถามอะไรก็ ส่งอีเมลหรือ สแกน QR code ถามพวกผมได้ผ่านทาง Facebook ได้ครับ